ข่าวแรกของเรานะคะชวนทุกคนไปทำบุญเข้าวัดกันดีกว่านะคะ คนแรกเลยนะคะ ตามติดอาถั่วแระเชิญยิ
เอ้อ
ม บอกเลยนะคะ แกจะลงมือทำสิ่งใดเนี่ยเรื่องของฤกษ์ยามงามดีเนี่ยแกต้องถือเคล็ดถือตลอดเลยนะคะ
แต่เรื่องจริงนะพี่แจ๊คอืม
จริงนะคะล่าสุดนะคะถั่วแระตั้งใจเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าตัวนับถือค่ะ คือพ่อแก่ค่ะมาไว้ที่บ้านเลขที่
อืม
สองสามแปด ค่ะ
โอ้
ซึ่งเป็นบ้านที่คุณอาเนี่ยใช้เป็นออฟฟิศในการถ่ายทำคอนเทนต์ลงโซเชียลคุณผู้ชมก็จะเห็นตามหน้าจอต่างๆ
ค่ะ อุ้ยพี่แจ๊คอันนี้เรือนขวัญเคยไปนะเคยไปสัมภาษณ์แกตรงนี้แห่ละ
อ๋อ ใช แกก็จะชวนพ่อแม่พี่น้องตลกเนี่ยมาทำคอนเทนต์ลงเนี่ยแหละค่ะ โดยคุณอาบอกว่าตั้งใจอัญเชิญพ่อแก่มาอยู่ในสถานที่ที่นี้นะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล เพื่อให้ท่านช่วยคุ้มครองปกปักรักษา ให้เจ้าตัวและทีมงานเนี่ยทำงานกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ที่สำคัญให้เงินไหลมาเทมาล่ะคุณผู้ชม
นี่
โดยคุณอาก็ได้ถวายผลไม้มงคลให้กับพ่อแก่นะคะ
ค่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
อืม
พร้อมกับจุดธูปตัวเลขมงคลขอโชคลาภนะคะ มาฝากแฟนๆบันเทิงไทยรัฐค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูเลขพร้อมกันนะคะปรากฏอยู่ที่นี่หน้าจอเลย
ค่ะ โอ้โห
โอ้โห
ชัดนะ
คุ้นกันเหลือเกินหลายวันที่เรารายงานข่าวมาปักบนผลสาลี่สีเหลืองแบบนี้ละค่ะ
เออ จ้ะ
มีคุณอาถั่วแระแล้วนะคะ จะพลาดพี่เชษฐ์เชิญยิ้มไปได้อย่างไรค่ะ
อืม
เพราะคู่นี้เขาเป็นคู่พี่น้องตลกสายบุญสายมูค่ะ แต่รอบนี้แยกย้ายซ้ายขวาไปมูไปมูกันค่ะ พี่เชษฐ์เนี่ยเดินทางไปขอพรพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ ที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดจังหวัดปทุมธานีพี่เชษฐ์บอกว่าครั้งนี้ตั้งใจนำบายสีไปถวายปู่กับย่าค่ะ
อ่า
เพื่อความเป็นสิริมงคล และแน่นอนวัดนี้นะคะ ขึ้นชื่อเรื่องการให้พรให้โชคให้ลาภค่ะ พี่เชษฐ์ก็ไม่ลืมหน้าที่ค่ะ
อืม
เขย่าเซียมซียักษ์คุณผู้ชมเดี๋ยวดูกันนะคะ
โอ้โห
โอ้โห ใหญ่เบิ้มนะคะ
อ่า
แล้วเลขที่มันหล่นลงมาคุณผู้ชมมันจะปรากฏหน้าจอตอนนี้ละค่ะสามอัน่ไปเลย
นี อุ๊ย
เห็นไหมเลขอันกลางเนี่ยเหมือนเหมือนชุดแรกเลยเหมือนอาถั่วแระเลยนะคะ
เลขสวยนะ นี่ไง ค่ะ
ปิดท้ายกันที่หมอลำสาวชื่อดังน้องสุสายใจเจ้าของเพลงฮิตว่า
อืม ตัวแฟนว่าจังได้ถึงลอยมาได้ทุกวัน
โอ้โหเพลง่นี้คุณผู้ชมมันเป็นร้อยร้อยวิวร้อยล้านวิวอ่ะคืองี้นะคะ
นี
น้องสุสายใจพร้อมกับทีมงานน่ะก็มีน้องออมแอมเพชรบ้านแพง
อ๋อออมแอม
เดินทางไปไหว้องค์ปู่องค์ย่าพญานาคนะคะ ที่วัดป่าคำชะโนดจังหวัดอุดร้ธานีค่ะ
ค่ะ โอ
น้องสู่เล่าให้ฟังค่ะว่าตอนแรกที่ไปก็ดีใจมากๆนะคะ เพราะว่าจะได้มาไหว้ปู่กับย่าแต่พอมาถึงก็จู่ๆเกิดร้องไห้หนักมากตามคลิปที่เห็นคุณผู้ชมเนี่ยสะอึกสะอื้นอยู่เนี่ยคุณผู้ชมมันควบคุมตัวเองไม่ได้ค่ะ
ค่ะ เออเออ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะด้านแฟนๆก็เข้ามาเห็นคลิปแล้วบอกว่าโอ้โหนี่ล่ะพ่อปู่แม่ย่าท่านมาบอกว่าท่านรับรู้แล้วนะ
เออ ค่ะ
ว่าลูกสาวพญานาคอีกคนมาถึงแล้ว
นี่ไงพี่ๆชาวบ้านแถวนั้นโอ้โหยกมือขึ้นนี่สาธุสาธุ
ปฏิโท นะคะ น้องสู่เนี่ยก็ส่งคลิปนี้แบบ exclusive มาให้เราดูกันเลยนะคะ
อ่า
และคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูภาพกันหน้าจอนะคะ หลายคนสอบถามป้ายป้ายทะเบียนรถ
เอาเป็นยังไง
ที่น้องนั่งไปทำบุญนะคะนี่ค่ะ
โอ้คน คนเยอะนะ
จริงนะคะป้ายทะเบียนก็คือหกขอไข่นอนเนนสี่สองหกหนึ่งนั่นเองนะคะเอาเป็นว่าก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
เออ
วันที่สิบหกเจอกันหน้าจอไทยรัฐทีวีรวย
ค่ะ เออ
อืม
อ่ะ